BIOMT ของเรานะคะนิยามสั้นมากที่สุดเลยก็คือเรา bring lab to life ค่ะ ก็คือเราพยายามที่จะ up scale จาก laboratory scale ให้ขึ้นมาเป็น production scale ให้ได้ พวกเราอะค่ะทำหน้าที่ในการที่สามารถที่จะมองเห็นโอกาสของงานวิจัยต่างๆเนี่ยที่มันมีอยู่ในทั้งในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ยแล้ว up scale ขึ้นมา บริษัท ในเครือ BIOMT ที่เราได้การสนับสนุนจาก BOI เนี่ยเราแบ่งเป็น2บริษัทที่เราได้นะคะ บริษัทแรกคือบริษัท Bio Pharmatech บริษัทนี้จุดประสงค์ของบริษัทนี้ก็คือเพื่อวิจัยและพัฒนา อีกบริษัทหนึ่งก็คือเป็นบริษัทเป็นโรงงานผลิต นะคะทั้งเครื่องมือแพทย์แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและยา ล่าสุดที่เราไปทำกับ BOI ที่เราได้สามารถผ่านเข้ารอบสุดท้ายในการ pitching BGC Startup ใช่ไหมคะนั่นก็เป็นโปรเจกต์ในเรื่องของการที่เราจะเก็บตัวอย่างในช่องปาก แล้วก็สามารถที่จะ diagnosis ก็คือการวินิจฉัยโรคที่เป็นพวก NCD โรคที่ไม่ใช่โรคที่เป็นพวกเป็นการติดเชื้อค่ะ NCD คือ non communicable diseases นะคะ ก็ต้องขอบคุณ BOI มาก ๆ นะคะ ที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้าไป ผ่านมาตรฐานนะคะในการคัดกรองของ BOI ทำให้บริษัทเราเนี่ย strong ขึ้นเยอะมาก ทุกคนจะขู่เราตลอดว่า BOI เนี่ยไม่ง่ายเลยในการขอ แต่พอเราเห็นในกระบวนการว่าทำไมถึงยากเนี่ยเราเลยเข้าใจ เพราะว่าในการคัดกรองเนี่ยมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึง มาตรฐานของทางภาครัฐ และก็ทาง BOI เองก็ตามว่า เมื่อเขาพร้อมจะสนับสนุนองค์กรใดองค์กรหนึ่งนั้น องค์กรนั้นๆจะต้องมีความคิดไปในทิศทางเดียวกันกับที่ BOI แล้วก็ประเทศกำลังมอง อย่างบริษัทเราเนี่ยคือเรามีเส้นทางหรือว่าเส้นชัยก็คือการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพ และก็การผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด BOI เหมือนเป็นองค์กรที่มาช่วย grooming และบอกเราว่าอะไรที่เราขาดอะไรที่ควรที่เราจะเสริม หลังจากที่เราได้ BOI แล้วทำให้ บุคลากรแล้วก็องค์กรเองเนี่ยมั่นใจ ในการที่จะประกอบธุรกิจที่ดี แล้วก็สอดคล้องกับนวัตกรรมที่ล้ำ นะคะ นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่เรามี BOI support เราตลอดค่ะ